สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่แบบง่ายๆกันนะคะ เราดูมาจาก YouTube แล้วก็ TikTok อีกหลายๆช่องนะทุกคน แล้วก็ มา ใส่ปรุงเครื่องปรุงเองบางอย่างอะนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาตามเขาทั้งหมด เพราะลองชิมดูแล้วอะมันก็น้ำจิ้มมันก็ ไม่ค่อยได้รสชาติ อันนี้ก็เริ่มจาก ซาวข้าวก่อนนะทุกคน ข้าวนี้เราใช้ไป5แก้วนะคะ กินกันหลายมื้อนะคะ กิน2คนกับแฟน ก็น่าจะ 3-4 มื้อน่าจะได้ค่ะ ก็ซาวล้างน้ำไป 2-3 รอบค่ะ เสร็จแล้วก็นี่คือเครื่องที่เราต้องใช้นะ จะมีผักชี มีขิง แล้วก็ มีพริกค่ะ แล้วก็ฟักเอาไว้ต้มน้ำซุปนะคะ มะนาวเอาไว้บีบใส่น้ำจิ้ม แล้วก็แตงกวา เป็นผักกินแก้มกับข้าวมันไก่นะคะ อันนี้น้ำซุปที่เราต้มไก่ไว้แล้วนะทุกคน เสร็จแล้วก็เนี่ยมา ตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็เจียวกระเทียมสับ ใส่ขิง ใส่รากผักชีไปค่ะ ผัดผัดไปพอหอมแล้วก็เทข้าวสารที่เราล้างทำความสะอาดไว้ ใส่ลงไปนะคะ พอผัดข้าวสารจนทั่วแล้วเราก็จะไปเทใส่หม้อข้าวค่ะ เทใส่หม้อข้าวเสร็จแล้วก็จะเอา น้ำซุปที่เราต้มไก่ไว้นะคะ ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปค่ะ เหมือนเราหุงข้าวปกตินี่แหละค่ะทุกคน ถ้าเคย ใครชอบข้าวแข็งก็ใส่น้ำน้อยนะคะ อย่างเรากินข้าวอ่อนอย่างเงี้ยเราก็จะใส่น้ำเยอะ แต่ของเราจะเป็นข้าวหอมนะคะ แล้วก็เอาไปหุงปกติค่ะ แล้วก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีกระเทียม มีขิง แล้วก็ พริกค่ะ เครื่องปั่นเรามันเป็นอันเล็กนะ ต้องทยอยปั่นค่ะทุกคน ปั่นไปทั้งหมด3รอบนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปปรุงในถ้วยเอาค่ะ เพราะว่าที่เราดูมาหลายๆคลิปนั่นเขาจะปรุงไปในเครื่องปั่นเลย แต่ว่าเครื่องปั่นเขาใหญ่ อันนี้ของเรามันอันน้อยเดียวทุกคน เป็นแบบชาร์จแบตเอาค่ะแบบเนี้ย นะคะแล้วก็ปั่น มันก็จะละเอียดพอประมาณนะคะทุกคน อันนี้คือทำครั้งแรกเลยนะของเรา เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำกินหรอกค่ะ เห็นเขาทำกัน ในคลิปมันก็ดูง่ายๆนะคะแต่พอมาทำเองแล้วมันก็เตรียมเครื่องหลายอย่างอยู่เหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะที่กลัวที่สุดคือกลัวทำน้ำจิ้มไม่อร่อยเหมือนตามร้านนะคะ แต่ว่า เวลาไปกินตามร้านเขาก็จะให้แค่ถ้วยนิดเดียว มันไม่พอกินค่ะบางทีก็ไม่กล้าขอเขาเพิ่มเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะไปใส่ถ้วย ปั่นแล้วไปใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะ3รอบ เสร็จแล้วก็จะมาปรุงเครื่องนะคะ ปรุงเครื่องก็ใส่น้ำซุปที่ต้มไก่อะค่ะ ของเราทำเยอะหน่อยน้ำจิ้มก็ใส่น้ำซุปไป2 กระบวยค่ะ บ้านเราเรียกกระบวยนะคะ แต่ที่อื่นไม่รู้เรียกอะไร เสร็จแล้วก็จะใส่เต้าเจี้ยวค่ะ ไปประมาณ3ช้อน อันนี้คือเรามาเพิ่มเครื่องปรุงเองนะทุกคน เพราะว่าสูตรที่เราดูมานะเขาจะใส่แค่ช้อนเดียว แต่เขาทำน้ำจิ้มแค่แบบ ถ้วยเล็กๆถ้วยเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มเอาลดเอาแล้วแต่เราชอบรสไหนนะคะ ที่เราดูเขามาเขาจะไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่รสดีเลย แต่ของเราใส่หมดค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปช้อนหนึ่ง หรือใครชอบสีดำๆเยอะๆก็ใส่ไป 2-3 ช้อนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบ น้ำส้มสายชูค่ะ ตอนแรกใส่ไปช้อนเดียวนะคะ แล้วพอลองชิมแล้วมันไม่ค่อยได้รสเปรี้ยว ก็จะใส่ทีหลังอีกช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็บีบมะนาวใส่ไป1ลูก อันนี้เป็นสูตรเราเองนะคะ เพราะว่า บางคลิปที่เราดูนะเขาจะใส่แค่มะนาวอย่างเดียวก็มี บางคลิปก็ ใส่น้ำส้มสายชูเทียม หรือว่าใส่น้ำมะนาวเทียมอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากนี้เราก็จะใส่ลองชิมดูแล้วมันยังไม่ค่อยโอเคก็เลยใส่ ผงชูรสแล้วก็รสดีเพิ่มไปนะคะ แล้วก็ อันตอนนี้ลืมใส่น้ำตาลทรายค่ะ เนี่ยแล้วก็น้ำตาลทรายมาใส่ เราคิดว่ามันจะทำยากมันก็ไม่ได้ยากนะทุกคน มันไม่ได้แบบต้องเอาไปเคี่ยวหรือเอาไปตั้งไฟอะไรอย่างงี้นะคะ ก็แค่เนี่ยเป็นแบบนี้แหละ พอชิมได้รสชาติแล้วก็พอนะคะ ไก่ในหม้อนั้นสุกแล้วก็เอามาหั่น เนี่ยเป็นประสบการณ์ว่าไก่มันแห้งไปนะทุกคน คือทำครั้งแรกนะคะ ต่อไปก็ แค่เอาแค่พอสุกแล้วก็เอาลงมาหั่นได้เลยค่ะ พอไก่มันแห้งไปปุ๊บมันก็จะแข็งแล้วมันก็ จะหั่นค่อนข้างยาก คือไก่มันจะเนี่ยพอหั่นแล้วเนื้อมันแยกออกจากกันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหั่นให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้ค่อนข้างเละเป็นซะหน่อยแล้ว เราซื้อส่วนอกไก่มานะทุกคน มันไม่ค่อยมีหนังค่ะ แต่มันลดราคาไง ก็เลยให้แฟนเราไปซื้อมาอันเนี้ย แต่ที่เราเห็นเขาทำกันในคลิปเขาจะใช้ เป็นสะโพกค่ะ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนลดความอ้วนอะไรเงี้ยเขาก็จะกินอกไก่แบบนี้แหละค่ะ เนี่ยก็หั่นชิ้นแบบนี้ มันดูเหมือนเล็กนะทุกคน แต่ว่า พอเอามาใส่จานแล้วชิ้นมันใหญ่อยู่นะ แต่มันแข็งไปนะคะ ถ้าใครจะทำก็ต้มแค่พอสุกพอค่ะ แล้วก็เอาออกไก่มันจะได้ฉ่ำๆหน่อย อันนี้มันค่อนข้างแข็ง พวกแตงกวานั้นเราก็ไม่ได้หั่นให้ดูนะคะ เพราะว่า มันหลายอย่างกว่าจะได้กินอะ เราเคยทำคลิปยาวๆหลายรอบแล้วค่ะ แล้วมันไม่ค่อยโอเค แล้วมันไม่ค่อยมีคนดูก็เลยตัดเป็นคลิปช็อตนะคะ อันนี้ก็จะมาเตรียม เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเอาข้าว ไปคว่ำใส่จานนะคะ ให้มันเป็นถ้วยแบบนี้ ตามสบายเลยค่ะ ใครจะสะดวกตักกินเลยหรืออะไรก็แล้วแต่นะ บางคนเขาก็ทำในหม้อหุงข้าวเลยนะทุกคน เนี่ยเรากลัวมันไม่อยู่เราก็ต้องคว่ำกลับไปเหมือนเดิมอีกก่อน มันน่าจะต้องอัดแน่นๆนะคะ แล้วก็ตักน้ำจิ้มมาใส่ถ้วย ลองวางดูมันไม่พอก็ต้องเลยขยับไปอีกหน่อยนึง จะจัดจานให้มันสวยงามล่ะค่ะ ถ้าทำคลิปยาวแล้วมีคนดูเยอะเราก็จะมาทำเรื่อยๆนะทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ย พอทำแล้วมันคนดูแค่100กว่าคนอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเราจะตัดเป็นคลิปช็อตหมดนะคะ ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ จะกินเท่าไหร่ก็เอาไก่มาเรียงเรียง แล้วก็ จะมีแตงกวานะคะที่หั่นไว้แล้ว แล้วก็เอามาเรียง แล้วก็จะไปจัดอีกทีค่ะ จนมันได้สวยค่ะ อย่างนี้มันไม่สวยอ่ะเนี่ย จัดแล้วเราคิดว่าสวยแล้วเราก็พอแล้วค่ะ แค่นี้นะคะทำได้แค่นี้ เนี่ยทุกคน ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ รสชาติก็โอเคอยู่นะคะ แต่ไก่มันจะแข็งไปนิดนึง น้ำซุปก็อร่อยนะทุกคน และอีกอย่างคือกินได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าทำกินกันเอง ถ้าซื้อเขาก็50 บาทได้นิดเดียวค่ะ ไก่ประมาณ3ชิ้นได้ แตงกวาหั่นบางๆ แทบจะปลิวลมไปแบบนั้นนะ นี่กำลังหามุมถ่าย ทำ หน้าปกคลิปอยู่นะคะ เราจะลงทั้ง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะคะทุกคน ช่อง pooklook MM นะคะ pooklook แล้วก็เว้นวรรค MM ภาษาอังกฤษค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม